สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้เราจะมาไล่สเตอร์โซนิกใหม่บอกเลยว่าสเตอร์โคตรแพง นะ บ้าเลยสเตอร์นี่แปดร้อยนะครับแปดร้อยรวมส่งนะมันอาจจะสักเจ็ดร้อยห้าสิบมั้งค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ แพงโคตรแต่เราก็อย่างว่าเลยนะครับรถมันเครื่องใหญ่นะมันก็ต้องใส่ใหญ่ๆนะครับ มีคนบอกว่าใส่สิบหกใช่ไหมแต่ผมสั่งสิบหกแล้วมันไม่มีเขาบอกว่าหมดก็เลยได้สิบเจ็ดมานะครับสเตอร์โคตรใหญ่บอกเลย อันนี้เป็นสี่สองแปดนะครับโซ่สี่สองแปด แพงไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนคือคนที่เขาเล่นอ่ะเขาก็จะรู้นะครับว่าราคาเนี้ยมันเป็นราคาปกติ แต่คนที่เขาไม่เล่นเขาก็จะบอกว่ามันแพงนะ ทุกอย่างเลยนะครับ คนซื้อเขารู้ คนไม่ซื้อเขาก็ไม่รู้นะ เออ ซื้อทำไมวะเนี่ย กูซื้อทำไม แม่งโคตรแพงนะ ก็ซื้อมาแล้วเราจะบ่นแพงไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ที่นี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่สิบเจ็ดสามห้าหรือว่าสิบเจ็ดสามแปดนะครับ มีเขาแนะนำมาว่าช่างที่เขาทำเขาบอกว่าสิบเจ็ดสามแปด เดี๋ยวเราลองสิบเจ็ดสามห้าก่อนแล้วเราไปวิ่งว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เอา
หลุดดิ
หลุดโค้งครับ
เอาเอาคนน้อยเอา
ไปไปช่วยเขาหน่อยเถอะ ไปช่วยเขาหน่อยเถอะ มันลื่นทรายด้วยเลยตรงนั้นอะ
เจ็บ หลุดจะเอาไม่อยู่หรอก โอ้โหกล้าถามว่าเจ็บไหม
ไม่ ผมเราไม่กล้าพูดเลยพี่ว่าไม่เจ็บอะ
ไม่ เออไม่มั้ง
คือแบบผมก็ไม่กล้าพูดเลยว่าไม่ผมไม่เจ็บหรอกพี่
<laughs> พูดไม่ออก
โอ้ยแต่แต่ทรายไอ้นี่ทรายเยอะจริงตรงเนี้ย
ลื่นไปมาเล่นโค้งส่งๆ
โค้งเนี่ยเมื่อก่อนมันเล่นได้แต่เดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้แล้ว
อืม นั่นนะครับ
ตามไม่ติดเลย
หรือหรือว่าเขาหักหลบรถคันนั้นมา
เปิดเพลงโตเกียวดิฟเนี่ย
แบบหนึ่งดิโอ้
เปิดเปิดเพลงโตเกียวดิฟด้วย
โอ้
เอออันลบค่ะ
โอ้
นี่ไงอยู่ห้าเลยร้อยห้าเลย
พอดีได้เป็นเสื้อยีนนะ
อืมเสื้อยีนยังขาด
อืม เสื้อหนามาเลย นี่ อันนี้อันเดิมสิบสี่นะครับ
ภาษาอะไรดีตูดยังขาดเลย
ใส่ไปปั๊บ แม่งโคตรใหญ่ ใหญ่นะ
โซ่พอเหรอโซ่พอไหมเนี่ย
คือ ฮะโซ่ไม่พอ
โซ่จะพอ
ก็เปลี่ยนโซ่ใหม่ต่อ
ลองตบเข้ามาก่อนดิแค่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองย่อนเข้ามาดู
สองฟันลองตบ
อ่ะ
ก่อน
เอาไม้ขึ้น
จัดเลยแล้วกัน
เดี๋ยว
เราดูว่าสิบสิบเจ็ดสามห้า
ไปน้อยไปหน่อยเลย
หรือถ้ามันยังไม่สุดก็สิบเจ็ดสามแปด
เหมือนไปเปลี่ยนปั๊มมาใหม่เลย
นะมาดูกันว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ ได้อยู่นะเพื่อนๆว่าทรงนี้หล่อหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่า ยางหลังสองร้อย ข้างหน้าเท่าไหร่ไม่รู้
ข้างหน้าสองสองห้าไม่ไม่ใช่ หกสิบเก้าสิบสองสองห้าแก้มเตี้ย
หกสิบ อืมสองสองห้าเกมเตี้ยครับ บอกเลยว่าขับแล้วข้างหน้าเนี่ยมันเทือนมากบอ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 ก
กลับไปส่งระวังพ่อเรียกอีกอะระวังเฮียฝ่ายเรียกอะเฮียฝ่ายอะ
เมื่อวานโดนเรียกไปบอกว่าอะอะไรนะ ตังอ่ะพาไปตั้งไว้ข้างในเลยถึงข้างในอ่ะไม่มีคนไม่ต้องเขียนบินก็ได้ โดนปรับไปห้าร้อย
ยังดีอะโดนแค่ห้าร้อยอะ
อืม
นี่นี่เดี๋ยวแค่เบี้ยเด็กนั่นแหละ
มอบอะ
เด็กมอบมอบ
เออ ชุดสีน้องสวยนะมันมันบอก นี่นะครับ เป็นไง
เดิมๆเลยพี่เดิมๆทุกอย่าง
เดิมเดิม
นี่นี่ก็เดิมนะพี่
เดิมครับ
นี่ขาดแค่กระจกนะพี่ ถ้าใส่กระจกได้นี่ใส่ไปแล้ว
เออเมื่อท่อเดิมมันไม่มีใช้กันไม่ได้นะ
แล้วท่อลูกนั้นมันก็ไม่ดังนะพี่
ไม่โดน โดนโดนเอ็มเอ็ก มันมันมันจะเอาชุดสีเฉยๆเมื่อวานอะ
แต่เลือกไปแค่สีล่า
เอาชุดสีอะร้องเลยแหละ ชุดสียังไม่ได้ร้องเลย
ยังไม่ได้ถอดเฟรมสีแดง
เออ นี่นะครับ ได้อยู่นะ
ได้ น่าจะใกล้เคียงเหลือเยอะเลยนะ
โอ้ ยนเขาให้สุดตะปู
นี่ เป็นไงเพื่อนๆว่าเป็นไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ไม่รู้น้ำหม้อน้ำรั่วหรือเปล่ายังไม่ได้ถอดเลย เดี๋ยวค่อยเติม
ตีแตกเดี๋ยวก็รั่ว
หืม
ถ้าตีแตกก็รั่ว
นี่เจอนี่ นี่ ให้ช่างเขาทำกัน อยากไล่ อี แปดห้า นะครับเพราะว่ามันมีคนที่เขาเป็นช่างเนี่ยเขาไล่อยู่มั้ง ที่ดูนะ เปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนอะไรสักอย่างนี่แหละ
ต้องสองหัวฉีด้
โอ โคตรใหญ่ครับ
อ่าเทียบก่อนอ่า
ดูดิ
อ่าอ่าเอาให้ดูก่อน
เออเทียบกับสเตอร์เดิม โอ้ นี่เห็นไหม
พ่อกับลูก
โอ้โหคนละไซส์กันเลยครับเพื่อนๆเห็นปะ ใหญ่มาก อ่ะ
นี่รอยพอกมานี่หว่า เนี่ยเขาหาไม่ได้เนี่ย
สเตอร์เอ้ยไอ้นั่นน็อตอะไร
เนี่ยเขาพอกมา
อืม ไปงั้นแสงนี้เลยนะครับ
ใส่แล้วนะ
สิบเจ็ดสามห้า นะ มันจะแรงสักเท่าไหร่คลิปคลิปทดลอง สิบสี่สามห้าก็ยังไม่ได้ลงเลย นี่ น่าจะวิ่งโอเคครับแต่ใครรู้ว่ายกล้อยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
โอ้ยอย่าอย่าไปยกเลยเดี๋ยวก็เหมือนไอ้นิวอ่ะเดี๋ยวก็ไปนอนคู่อยู่กับไอ้นิวอ่ะ
ไม่ได้เราเรายกให้มีสไตล์สิ นี่
มีจะตายกูต้องจิ้ม
ไอ้นิวนอนอยู่บ้านใช่ไหมส่วนตัวเองจะไปนอนโรงพยาบาลใช่ไหม
โอ้ยรู้งานเราไม่นอนหรอกโรงพยาบาล
ไอ้ไม้ไปเอาน็อตไอ้นี่มาอีกตัว
ส่วนมากจะนอนห้องพักนะ
น็อตเบอร์อะไรพี่สิบ
นอนห้องพักดีกว่ามั้งนอนโรงพยาบาลละ <laughs>
อ่ะแล้วเนี่ยนอนอยู่ห้องนู้นไม่ใช่เหรอ
นี่ ห้องไหนครับเนี่ย
ห้องนู้นน่ะ
ห้องไหน
ห้องน้องป่านอ่ะ
อ้าว
ไม่ใช่แล้ว อ่านี่หาเรื่องแล้ว นี่นอนอยู่บ้านตลอด
ใช่ล่ะใช่ล่ะน้องป่านลง
<laughs>
story นะ
เอ้ย เราตัดคลิปไอโก๋นิวตลอดไม่เคยเที่ยว
โกนิวบอก
ไอ้โก๋นิวทักก็ถามว่าเห็นนะคุยน้อยป่ะ
โก๋นิวบอกเดี๋ยวนี้อาควยไม่เข้าบ้านเข้าช่องเลยอ่ะ
<laughs> นั่นก็เกินไป นี่ คือถ้าเทียบกับสเตอร์เดิมเนี่ยใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองวิ่งนะ ก็คลิปวิ่งอาจจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ให้ใส่ดูว่าสเตอร์แปดร้อยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใหญ่กว่านิดนึง ทำไมราคามันสูงจังเลย
โอ้ยหาได้ก็บุญแล้ว
หาได้ก็บุญแล้วนะ
หาได้ก็บุญแล้วจริงของมันหายากตัวเนี้ย
โอเค นะครับหายากจริง แล้วยิ่งโซ่เดิมมันเป็นห้าสองศูนย์
ใช่
เดี๋ยวนี้มันใส่สี่สองแปดมันมันก็มีพ่อค้าเลยแต่ว่า ราคาก็
ยาวเลยนะ
เฟี้ยวฟ้าวอ่ะ
ยาวตัดใช้ตัวสั้นนิดเดียว
ได้ไหม
ทำไม center หน้ามันไม่ตรงเนี่ยครับควยน้อย สวยงามข้างนี้มันตกเนี่ย เนี่ยสวยงามข้างนี้มันตกลง
มันไม่ได้ตกหรือเปล่าไอ้พื้นที่มันมันเป็นแบบนี้
ไม่ใช่เราไม่ได้ดูที่พื้นเลยเราดูที่ตัวร่องโซ่เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันตกลงเนี่ยโซ่มันจะบิดนะเนี่ย
อืม โซ่มันจะหลุดไหมนะแบบนั้น
ไม่หลุดหรอกแต่ว่ามันจะบิดมันจะเข้าไม่ค่อยดีมันจะดัง
อืม
ไม่หนืดๆแต่ไม่ต้องเอาถึงอยู่นะ
โอ้เดี๋ยวเรามาลองดูตอนขับ
แป๊บเดียวอะไม่ ไม่พี่
เออยางยางมาติดอยู่ตรงเนี้ย
ให้ไม้ไปเลย
คือเอาจริงๆเราเราก็ไม่เคยลองแบบว่า ตอนออกตัวนะครับอืมให้เราให้ดูแล้วกัน ออกเลย ตบขึ้นและตบลง
ก่อนเก็บหนึ่งนะ
เดี๋ยวมาดูกัน มันก็ดูหล่อนะ
เรื่องหกหกใช่ไหม
ตบลงสองสามตบลง โอ้หล่อนะ หล่อนะ
ไม่เป็น
ใส่เกียร์เบาะตบลง ตบขึ้นเฉย
เสียงแม่งโคตรแสบหู
ก็อย่างว่าเลยนะ เรามันเออเรามันสู้กันส้มไม่ได้หรอก นะ
เสียงไม่รู้กู
<laughs>
เสียงไม่รู้กูชิบหาย
เออ